สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนกันด้วยในวันนี้ค่ะเรามาอยู่ในช่อง Earth Studio นี่ซึ่งวันนี้เสียงอาจจะเบาๆ เสียงอาจจะดูแปลกๆนิดนึงเนื่องจากว่าเราป่วยนี่พูดเสียงดังไม่ได้นะ เดี๋ยวจะเจ็บคอนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนี่ ก็เสียงแหบไม่ได้แปลว่าอัดคลิปไม่ได้นะคะ แต่ก็จะไม่เสียงป่วยก็ไม่ได้หมายความว่าจะอัดคลิปไม่ได้จะทำอะไรไม่ได้เลยนะคะ ก็จะพยายามลงคลิปเรื่อยๆนะคะ ช่วงนี้ก็ปิดเทอมอาจจะลงคลิปมากขึ้นนะคะ ถ้าหายป่วยแล้วอาจจะลงคลิปเกือบทุกวันเลยนะคะ <laughs> ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเล่นเกมกันเลย ซึ่งวันนี้นะคะเรามาอยู่ในเกมซ่อนแอบหรือ hide.io นี่เป็นไง ภาษาอังกฤษฉันคล่องแล้วเรียนมาเกือบ 11 ล้านปีเพิ่งคล่องวันนี้วันเดียว โอเคค่ะ เริ่มกันเลยเนาะ ซึ่งเราก็จะไม่อ่านชื่อของคนที่นะคะกระเป๋าดูนี่ก็เนียนมากเลยนะคะส่วนดาวนี่ก็เนียนเหมือนกันนะคะ
มาได้ตัวเจ้าของเปีย
โอเคค่ะ เมื่อกี้เผลอกดปิดอัดไว้นะคะต้องขออภัยด้วยต่อมาโคมไฟนี่ก็เนียนเหมือนกันนะคะเนียนมากเนาะแต่ก็น่าจะเอียงๆนิดนึงนะโอ้ยตี้นี่ชุดสวยมากเราได้ชุดสวยอ่ะเหลือ5คนนะคะ กระต่ายโง่ๆก็อยู่เหมือนเดิมนะ เสียงอาจจะพูดสุภาพนิดนึงนะคะเนื่องจากว่าถ้าพูดคำหยาบหรือว่าถ้าพูดหัวเราะมันก็จะต้องแบบว่าตะโกนแบบว่ามันแบบมันจะแสบคอมันจะไม่ว่าแต่มันพูดไม่ค่อยได้นะคะ เสียงเบาเสียงอะไรต้องขออภัยด้วยนะ ก็จะพยายามพูดให้ฟังชัดที่สุดนะคะ ก็เดี๋ยวถ้าเสียงเบาเกินไปเดี๋ยวจะไปเพิ่มเสียงขึ้นตอนตัดต่อนะคะก็นะคะโอเคค่ะ ครั้งนี้เราได้มาเป็นทีมค้นหาซึ่งเราก็แต่งตัวเป็นคุณยายปีนะคะ เหมือนเป็นคุณยายที่ตายแล้วนะเรามาจำของกันดีกว่าค่ะ ก็จะมีเป็นลูกปั้น1สมุด3สมุด6ลูกปั้น1เรือ1สมุดตรงนี้4ถ้วย1ลัง2ที่ล่างไม่มีเลยนะคะ บนโต๊ะมีของ4อย่างตรงนี้มีกล่อง1มีเก้าอี้1คน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11โอเคค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ บันไดตรงนี้ขยับค่ะ กล่อง1นะคะอันนี้ไม่มีนะโอ้ตรงนี้ไม่มีเลย โอ้ ตรงนี้ไม่ใช่นะคะ ก็เล่นแพ้เล่นอะไร เฮ้ย นี่ไง เห็นแล้วสมุด นี่อ่ะ แต่ไม่โดนอ่ะแก Oh my god ฉันขอให้แกติดก่อนเถอะ ไม่ได้อ่ะ ไม่ได้นะคะ นี่ก็ได้ที่แปะแล้วนะคะ แต่ระยะห่างเกินไป แย่มากนะคะ แย่ โอ้ my god อู้ ไม่แปะแล้วอ่ะ กลัวตายนะคะ เลือดเหลือหนึ่งละ ไม่แปะนะคะ ไม่เสี่ยงดีกว่านะ นี่ค่ะ เนี่ย Oh my god เออ ได้เลยนะคะ โอ้ my god ทำไมโทรศัพท์น่าจะเน็ตดีนะคะ ที่เล่นเร็วมาก เก้าอี้หนึ่งนะคะ โอเคค่ะ ตรงนี้น่าจะมีเก้าอี้อยู่หนึ่งตัวนะคะ ที่แปลกนะคะ แต่ยังไม่แปลกแล้วกัน เพราะว่าเลือดเราเหลือหนึ่งเองนะ เดี๋ยวเร่งความเร็วเลยแล้วกัน และโจทย์คำใบ้เป็นรูปผู้ชายหนึ่งด้วยนะคะ ตีเคียเก้าอี้ไปเลยค่ะ ทำไมมันบอกว่ามีเก้าอี้อยู่หนึ่งตัวไม่ใช่ น่าจะแพ้นะคะตานี้นะ โอเคค่ะ จะแพ้เฉยๆ ไม่แพ้ค่ะ แปะทันนะคะ เหลือสามคนเสียดาย ไม่กอด แพ้นะคะ โอ้ ลืมแปะคนคนนี้อ่ะ โอ้ยน่าพลาดเลยนะคะ โอเคค่ะ ตาต่อไปอยากเป็นทีมซ่อนแอบนะ ก็น่าจะเล่นสักสามตานะคะวันนี้นะ โห ได้เป็นทีมค้นหาอีกแล้วอ่ะ ตาต่อไปน่าจะได้เป็นทีมคนแอบแน่เลย ร่มนะ โอ้ พูดเสียงดังอีกแล้ว เผลอ เสียงมันแหบ ร่มเขียวหนึ่ง ร่มสีส้มตรงนี้หนึ่ง สอง ร่มสีฟ้าสอง ร่มสีเขียวสอง ร่มสีเหลืองสามเลยนี่ แล้วก็ร่มสีเขียวสาม ร่มสีฟ้า เฮ้ย ร่มสีเขียวสี่ ร่มสีฟ้าสาม ร่มสีเหลืองสามนะคะ หน่วยร่ม จำได้ค่ะ ร่มสีฟ้า โอ้ ร่มสีฟ้าหนึ่ง สอง สาม สี่ เอ้า ร่มสีฟ้าสี่เลยเหรอเนี่ย อ้าว ร่มสีฟ้าห้าเลยค่ะ ไม่งอนเฮานี่ สีเหลืองหนึ่ง สอง สาม มีอะไรแปลกปลอมอีกบ้างนะ เฮ้ย เห็นเก้าอี้ลอยได้ด้วยค่ะ อ๋อ ว้าว ไม่เนียนเลย เก้าอี้ชายหาดสีขาวหนึ่งค่ะ ตรงนี้ไม่ใช่นะคะ ดูแล้ว จำได้อยู่เนาะ กล่องเย็นสีฟ้า แล้วน่าจะเป็นกล่องผ้าใบนะ คลิปนี้อาจจะไม่ค่อยพูดนะคะ เพราะป่วยอยู่ด้วยนะ ก็เก้าอี้ชายหาดสีขาวค่ะ เก้าอี้ชายหาดสีขาวมันอยู่ไหนวะ ไม่มีจริงด้วยค่ะ โอ้โห หัวใจ หัวใจฟูมากเลยค่ะ เก้าอี้ชายหาดมันอยู่ไหนนะ เร่งสปีดดีกว่า โอ้ ชนะด้วยค่ะ ทีมคนเห็นหาตานี้ถือว่าเก่งมากเลย เราอะไม่ได้ทำอะไรนะคะ แค่แปะคนเดียวเอง โห อยากเป็นคนแอบบ้างอะโห ถ้าได้เป็นคนแอบด่านนี้คือแบบบอกเลยว่าคนหามีตาเหลือกแน่นอนค่ะ ต้องจำให้ได้เยอะๆนะ เดี๋ยวแก ฉันได้มาคนหาสามรอบติดเลยแล้วไม่เอาอะไม่อะยอมโดนหักเงินเลือกตาใหม่ดิ โอเคค่ะ เราก็ย้ายห้องมาใหม่แล้วนะ เมื่อกี้เราก็ได้เป็นคนหาในด่านนั้นก็คือไม่อยากเป็นเลยนั่นเองก็เลยเปลี่ยนห้องมาอยู่ห้องนี้นั่นเอง นี่ห้องนี้ก็น่าจะเป็นคนนะคะว่าแต่ละคนที่เนียนเนียนกันอยู่เนาะ ด่านนี้เป็นด่านเมืองก็ถือว่าคนหาก็อาจจะตาเหลือกบ้างก็ได้นะคะ คือแบบว่าเดินรอบแมปอะค่ะ ตรงนี้นะคะเราก็ เสาไฟอยู่เส้นสีขาวด้วยนะคะ เดินวนรอบแมปก็น่าจะใช้เวลา10 ล้านปีเลยนะคะ ค่ะ คนบ้าอะไรขำอยู่คนเดียวเนาะ ต้องพูดอะไรฮาๆหน่อยนะคะ ไม่คะนั้นเดี๋ยวช่องมันจะดูแบบว่าดูจืดจืดดูจืดชืดนะคะ งอใครหาฉันเจอฉันให้ล้านบาท ให้หาฉันเจอฉันให้ล้านบาท พูดเลย แล้วไอ้นี้มันเนียนตรงไหนวะเนี่ยเอ็นโตเนี่ย เฮ้ยต้นไม้นี่พอได้นะคะต้นไม้นี่ เฮ้ยที่มันเช่นไม้เหรอมันทำไมมันอยู่ตรงนี้อะ เฮ้ยมีหอยทากเลยค่ะ มีต้นไฟแล้วก็มีรถด้วย โอ้เขามีดาบเป็นปลาด้วยทุกคน เก๋มากแม่ คนนี้เป็นรถทัวร์คนนี้เป็นรถนั่นนะคะ รถทัวร์เนาะ คนนี้เป็นหลุมฝังศพนะคะ อันต่อไปนะคะ ไอ้นี่เป็นคนนี้เป็นต้นไม้นะคะ เฮ้ยเนียนได้ยังไงวะยังมาก โอเคค่ะอันนี้น่าจะเนียนเพราะว่าอยู่ข้างล่าง ประยุทธ์โง่มากๆ อันนี้ไม่อ่านนะคะ แต่ก็เห็นด้วยนะคะ เห็นด้วยกับความคิดเห็นของเขานะคะ ก็เอาเป็นว่าช่องอย่าโดนแบนเลยนะคะ แต่ถ้าพูดความจริงนะคะ คือช่องไม่อ่านคอมเมนต์หรอก แต่ก็ ถ้าพูดความเป็นจริงก็มันก็คือความจริงนะคะ <laughs> ก็โดนแบนแน่เลย ถ้าพูดความเป็นจริงของคนนั้นก็โง่จริงๆนะคะ หมายถึงคนชื่อประยุทธ์นะคะ ไม่ใช่ประยุทธ์จันทร์โอชาที่อยู่ <laughs> โอ๊ย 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 พูดหัวเราะไม่ได้ หัวเราะแรงไม่ได้ ในคนนี้เขานั่นนะคะ ความคิดเห็นเห็นด้วยนะคะ ถ้าความ คนนี้เป็นดอกไม้ แล้วคนนี้ก็มีค่าเข้ามา
ไม่ได้อัดคลิปต่อเพราะพ่อเรียกไปกินข้าวกับกินยานะคะ ต้องขออภัยด้วยนั่นเองค่ะ <laughs> สรุปนะคะ ก็คือทีมซ่อนแอบชนะ นั่นก็คือเราชนะนั่นเอง